จับไอ้หลากินมานี่กินกิน ว้าจับปะ อืมจับจับจับ กลืนให้เบิดก่อนในปากกลืนให้เบิดก่อนลูก อืมจับ เอาไปป้อนย่า ป้อนย่า
ไม่ไม่ย่าไม่กิน ไม่ดีมาตำไหน ตำน้ำจิ้มเป๊ะชายใช่ไหม ตำ แง่แง่แง่
<laughs> จับปะ จับ
แดงแดง
ย่าได้อะไรมาฝากนั่น
อุ้ยว้าวหมากบัว
ว้าวว้าว
ไม่ไง ไม่ไง
ไม่ใช่
ไม่ไงหนู บักทั่วดินอยู่ใส เจ้าปอกบ้านโอ้ปอกเจ้า
ที่แม่หาพ่อพอหรอกแค่ผู้ใดเป็นผู้ส่งผู้หยัง นั่นแหละ แต่เขามาเก็บเงินกับตีเครื่องโหลดผู้ใดบอกว่าส่งของไม่ได้สั่ง
อืม
โยโย่ เออเออ
ไอ้สิ น้องไอ้สิพาจับไผเลาะบ่
น้องสิพาไอ้เลาะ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 วาย เอาอยากว่าเขาเต้นไหม
ใจส่งหยังอ๋อ
น้องสิพาไอ้
กำลังเสียไปด้วยหันน่ะของฝากน้องเพชรน้องพลอยนี่ไงมามัดเลย มาสัญญาเขาไปหาอยากมาของมาอีหลาเขาอีก
อ้าว
ทำเพชร
แกน้ำกับพ่ท่านแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ลูก
สุ่มสุ่ม บักบัวจะไม่ได้สีสมเดี๋ยวมาตัวแต่ไม่ไง
แม่เมื่อนั้นเขาซื้อนั่น เขาซื้ออยู่หัน บักบัวค้างคืน
เอา
เอามาแกะเบิ้งในดำหมดเลย
ไม่ไงเรากินได้เดี๋ยวเราถิ่มไปทั้งรถแล้วก่อนพ่อเอาลูก
เออเลยเอามาให้โอ้ยกินได้ปะเนี่ย
พญโกลงเอายวน
ขายพวกมันหลายมือมาขายเขาเนี่ย
อันนี้พญโกแล้วลงเอาอยู่ข้างโกดังมือเศร้าต้นนี่น้องบัวอยู่หันแม่แม่ ว้าว
ยาได้หมากบัวมาฝาก
นั่ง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 
เออบอยโอ้ยเปิดมันเอิดกัน
ยาไปว่าของคน
เอาไปพ่อยกิน
เจ็บปะ อืม
มันเฮียสิลูกเอาไหมเอาไหมเอาไหมน้ำยา ยาเร็วๆยาอย่าสาอะไรโอ้
ย ยีกับว่าเขาอันนี้ก็ได้
เขาเขาเขา
โอ้ยเอา
ขอขอขอ
เกี่ยวไรพอ มึงลูกไปแล้วนี่เจ้าอ่อน ลูกพ่อบ่อยป่ะ คือกันเนาะเอา ท่านไหนย่างหาดีๆเดี๋ยวบอกกูหยังอ่ะนะ แม่เขาก็หัวขวางอยู่
ตอนนี้นาเบื้องไหลสดอยู่แม่
เบิ้งก็เบิ้ง เดี๋ยวมาเกเรเลยเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อายาอ่านไหนฟังนะยา
อ่าอ่านบ่เป็น
แม่ยาเป่าอะไรเต็มปากอยู่ไม่นั่งเอาหนังพ่อยตัวนี้